นี่ มันจะเคาะแห้งเด้อมันติเตือนนี่คันมีงู ต้องค่อยๆ กันแท
อุ้ย้ รู้ว่าวันหลังได้ไหนบ่ได้
ยังก่อน
บ่ได้เบิ่งเลยวันหลังได้ไหนบ่ได้
เอาพี่น้องผมถือโอกาส สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินมื้อนี้ได้โตมาแล้วนะครับพรานเก้ามาปลุกเอาแต่บึกเลิกเลย <laughs> เอาทักทายพี่น้อง FC
ครับ
พูดนะ บ่มีหยังสิกล่าวกับ FC เลยบ่ ไปยามกันรุ่นกันครับผม อุ้ยอุ้ยโอ้เซ่พรานเก้าเอ้ย ไปหลังแรกครับผม
ลันครับพี่น้องลัน
มันคือว่าลันตั้งหัวปีดิ
อุ้ยลันเนาะ
ฮะ
ลันเนาะ
อุ้ยลัน พรานเก้าบอกลันครับผม
จะขาดบ่
เย้าว่ะ
บ่ขาด
เอามันคือบ่เปียกละพรานเก้า
นี่เด้เปียกดูกดมัน
เมียนว่าเอาได้รุ่น
เปียกนิดหน่อย
นิดหน่อยได้รุ่นครับผม
เอามา
เอาเกือบจังได้มาเฝ้าเด้ เอา ได้การแล้วผมได้รุ่นได้รุ่น มากับพรานเก้ามันนี่เป็นจังไดระวังกลับมา
อุ้ย แผนเติร์ดต่อข้างหน้านะ
มากับตัวเองเนี่ยบ่ได้เลี้ยวนะครับมื้อนั้นบ่หมานคัก วนท่าเก่าท่าเดิมที่เด็ด อึบ
อันนี้ก็สิบ่ได้คือกันบางสุ
มันเป็นหยังจัง
อุ้ยเสียคือขาด
อู้แสดงว่าของใหญ่ดิพรานเก้า
เอ้ยหนัก เนี่ย
คือว่าติงอยู่นี่
อุ้ยหนัก
บ่
อุ้ยหนักว่ะ
อึบ
โอ้ยตก
เอารุ่นครับผมรุ่น
อุ้ยว่ะ
อิหยัง
เอาเร็วลุยไรลุยไร
เอาแล้วรวยลายเหมือนงูบ่
อาจจะบ่ซ่องกันละกัน
อาจจะบ่ซองเลยเอาอย่าซองไก่
เอานี่ออกมาก่อน เพื่อความแน่ใจ เปิดมีด ปลาบ่มีครับ
บ่มีไปยันนี่ ก็จีกันเลยเถอะ
ช่วยว่ะ มาเบิ่งเอา
เอิ้นได้ แม่นบ่เนาะ
ปลาสลิดครับพี่น้องปลาสลิด สลิดใหญ่ครับพี่น้อง้
โอ ยเอาอีกแล้วพรานเก้า บักกระสง
บอกแล้วครับมาหมาเนี่ย
เอ้ยสุดยอดได้คุยกับผมพรานเก้ามากับพรานเก้าหวาน พรานเก้าว่าเอา
เปิด
จัดการ เปิดแนวไหน
เปิดถุง
เอา ถุง <laughs> ถุงเดี๋ยว ถุงก็ได้ถุงหน่อยมาแต่ว่าพรานเก้า
อัพได้ดิ
เอา อุ้ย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  ยายหลุดมือได้วะ
ย่อ
ยอยอ
ว้ายว้าย
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอ้ยโอ้ยตัวเดียวโง่ลงคงแล้วเกียบเต็มถุงเอ้ย เอ้ยสุดยอดครับผม
ยังมีร้านนี้อยู่ครับพี่น้อง
เอ้ยได้รุ่น นี่ต้องแบบนี้ต้องพรานเก้ามานำนะครับ พรานเก้าบอกแล้วว่าเป็นหยัง เมื่อนั้นผมมายามผู้เดียวเนาะ
แม่นครับมันบ่หมาน
จันลัน จันลันบักหลายหลังพรานเก้าบอกว่า
ลั่นไปสู่หลังเลยครับ
พรานเก้ามายามมันบ่แม่นมายามดอกมาแนมเบิ่งนะครับ หูเลยว่ามันลันลันหลายหลัง
ฮะเสื้อขาดที่ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวเราต้องซ่อมก่อนเอาขออนุญาตซ่อมก่อนนะครับพี่น้องผมเชือกมันขาด ไปอีกหลังหนึ่งครับผม
หลังครับพี่น้อง
เฮ้ย
ลั่นลงว่าสุดแม่
ลันอยู่บ่ โอ้ยบ่ลัน
ฮะ
บ่ลัน
ลั่นโน่ลั่น
มันเป็นทั้งสั้นเองไม่มันโง่ ไปบ่ลันครับผม
อย่างวะ
ไม่มันโง่ไม่มันโง่
นี่มันคือเงา
ไม่มันเสีย
อู้หู
เป็นไงพานเก้า
บ่ลั่น
มาบ่ลัน
หรือมันลั่นข้างโอ้
อีหลีบ่
บุ้ง
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ หรือมันลันข้าง ไหน
เกาอยู่
เอา ได้การอยู่ เอาไปลุ้นกันอีกหลังสุดท้ายนะครับพี่น้องผม
หลังหมางูนะครับ
<laughs> หลังมานงูพรานเก้าว่า เอาต้องลุ้นกับพรานเก้าละว่ามันสิลันหรือไม่ นะครับ มือนี้
บ่ลั่น
เป็นไงพรานเก้า
บ่ลั่น
ฮะ
บ่ลั่น
อีนี่บ่ยิน
บ่เหลือ
อ้าวลันครับผม ถือกับพรานเก้าตัวเว้ย จอมกวนกับผมมือนี่
มันอยู่สูงโคตรนะมันลง
เฮ้ยพอดีนะมีฟองน้ำพร้อม อึบ
งูนี่คือเก่าตัว
อึบ บ่มีงูแล้ว ไล่ม่นใส่แล้วว่าบ่ให้มีงู เฮาต้องย้ำมันมาพี่
น้ำมาเลย
ย้ำมาพี่
มือใด
มือนี่ล่ะเย็นนี่
แล้วเราก็บอกงูย้ำไว้นะ
ยามือ
มันเริ่มมาแล้วมัน
นั่งไว้เดินนั่นละ เอารุ่นก็พานเก่านะครับพี่น้องว่าสิฮึ
อุ้ย
พุ่นพุ่นพุ่น ว่าสิมันหรือไม่นะครับ
มันงูอีกแล้ว
มันบ่ถือกดอกงูนะมันบ่มีแล้ว งูตัวนั้นมันหลาบแล้วมันถือกเหยียบ
ไปเหยียบ
เหยียบมันเหมือนนี่
ไปเหยียบ
แทมแทม
อุ้ย
นี่ยังล่ะ
ตื่นบด ไม่นึกว่าหัวงู
<laughs> ยังไม่บายอยู่ขนาดว่าตื่นก็ได้ นี่ มันจะเคาะแห้งเด้อมันติดเตือนนี่ขึ้นมีงู ต้องค่อยๆ แท้
อุ๊ย
มีหยังบ่พรานเก้า
บ่มีว่ะ
ฮะ
มีแต่ก้างปลาครับพี่น้อง
โอ้
ก็ปลาเข็งครับพี่น้อง
อีหลีวะ ก้างปลาเข็งน่ะ โอ้
เดี๋ยวจับปลากับนะโซ่
ปลาหยังอีก คือว่าบ่มีปลาอยู่นี่
ปลารวย
เดี๋ยวใส่
อยู่ในนี้เราปลารวย
แน่ ใส่ พรานเก้า เป็นงูตัว เบิ่งข้างๆ เด้อ
ตาเอ๋
เฮ้ย
แต่แลมไม่เบิ่งครับ ที่ยกโซ่
โอ้ย เอา พรานเก้าใจดำบางอย่างคัก บ่ให้เบิ่งนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิยกโซ่ เอาแม่ พรานเก้าโชว์
เว้ย ปลาลูกควักนะ
ใช่ล่ะ
นี่ไง
บ่แม่นดอก
แม่น
ปลาตัวเล็กซื่อๆ ปลามัด ลุ้น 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 เฮ้ย มันเข็ง <laughs> เอาอยู่บ่
ปล่อยครับ
ผมว่าเอาไปเติมกันบ่ ว่าอยากปิ้งบ่
บ่
มื้อนี้สิให้พรานเก้านะครับ มื้อนี้เจ้าของบ่เอาดอกปลานะครับ ให้พรานเก้าไปปิ้งกินไปโรงเรียน มื้ออื่นวันหยังวะ วันเสาร์ โอ้ ได้การ มื้ออื่นมายามอีกเฮา เอาพี่น้อง สุดยอดแล้วนะครับ มากับพรานเก้า ขนาดว่าเป็นตาถืกกะถืกได้เสย ปลาเข็งมานี่ เอา จังพบจังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับ เอา ปล่อยแล้วติ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแบบบ่บอกบ่กล่าวกันเลย
ลงมนต์ใส่แล้วเรียบร้อย
ลงมนต์ว่าจังได๋
ลงมนต์ว่า มึงอย่ามาเข้าอีกกระจกเขา
เออ เออ <laughs> เอาฝากพี่ต้นน้องไว้ส่ำนี่แหละนะครับ จังพบจังพ้อกันใหม่ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่ทุกคน ตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับพี่น้องผม
ครับ เดี๋ยว
นี่